สวัสดีจ้า สิริมาแล้วจ้า พามาเบิ่งวิวหน้าหมู่บ้านคือเก่าจ้า วิวงามๆ อันนั้นก็สิเป็นภูเขา ภูเขาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวจ้า หนูก็มาไขว่กุจีแล้วหั่นล่ะจ้า อันนี้ก็สิเป็นโรงสีประจำหมู่บ้านซัมบอนซิตี้จ้า
เออ
มื้อนี้สิเอาขี้แกบไปใส่ต้นไม้มื้อนี้
พอ
ใส่ดอกดาราให้มันงามๆ ข้าวเหนียวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่จ้า แซ่บอันนี้นึ่งแล้วก็หวานจ้วย
แต่สวย
ๆ ยกกระสอบข้าวจังเลยล่ะ อื้อ ไปบัดนี้ เมือเฮือนจ้า ได้ของครบแล้ว ได้ข้าวได้ขี้แกบ สตาร์ทรถจักบาทก่อน ต้องยันสามเทื่อเด้อจ้า มันจั่งสิติด อื้อ พู้นแหละ บาทสุดท้ายจั่งติดเนาะ ไปก่อนเด้อบัดนี้ เมือเฮือนเมือซานเด้อจ้า ดอกดาราหน้าบ้านจ้า กำลังออกดอก บำรุงมันจักหน่อย ดอกก็สีงามพู้นน่ะ ชมพูอองต้องเลยพู้นแหละ งามจ้า ไปบัดนี้นึ่งข้าว
วิถีชีวิตคนอีสาน คนย่อ
พู้นน่ะ โอ้ย ไฟสิไหม้หม้อข้าวแล้ว งึดหลาย สุมใส่กะด้อโพด อือ
เมนูเด็ดของเฮาจ้า จี่หนังเค็ม ผู้ใดเคยกินแด่ คิดฮอดบ่จ้า เมนูบ้านๆ สั่วสิได้กินได้ต้องทุบว่าซั้นจนปวดแขนจ้า จี้แล้วก็เอามาทุบ จี้แล้วก็เอามาทุบ จนว่ามันอ่อนพู้นแหละเนาะ จั่งสิยำได้ ไปบัดนี้เติมพลังจ้า กินข้าวกับจี่หนัง พู้นแหละ ข้าวร้อนร้อนอายออกหุยๆ พู้นแหละ กินอิ่มแล้วก็ไปเลาะบัดนี้ฮะ